ไอ้บ่คนคือมาหลายถึงหน่อยคนมาจังไดพูดน่ะเอ้ยหรือเขาเจ้ามาเบิ่ง <laughs> มาเบิ่งซื่อๆบ่ขายเนาะห้อยเนาะโอ้บ่ซื้อเนาะเปิดจังไดโคมแม่ลูก
ว่าสามสองสามสอง
สามสอง แม่บักใหญ่สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างชาแนลมื้อนี้บ้านสว่างชาแนลพาพี่พาน้องมาเราชมบรรยากาศการซื้อการขายควายที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรพี่น้องมื้อนี้ก็ตรงกับเสาร์วันอังคารที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดพี่น้องเนาะมื้อโชคดีโชคมหาเศรษฐีตัวมื้อนี้พี่น้องผู้ใดดวงดีก็ขอให้เป็นเศรษฐีเด้อพี่น้องเนาะรัฐบาลเพิ่นให้เดือนละสองครั้งวันที่หนึ่งตุลาคมเหมาะละสำหรับการเป็นเศรษฐีพี่น้องขอให้มันๆกันทุกผู้ทุกคนเด้อแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างชาแนลเฮานะพี่น้องเนาะมื้อนี้พามารอชมบรรยากาศการซื้อการขายคึกคักเบิ่งคนพี่น้องคนหลายกว่าควายเบ้ยเบิ่งคนพี่น้องป๊าดคนมาแต่ไสพี่น้องคนอีหยังมาซื้อควายพี่น้องเงินหมื่นเริ่มทำงานเพิ่นว่าพี่น้องเงินหมื่นเริ่มทำงานอุ้ยพี่น้องออนซ่อนคนมาซื้อควายราคาเริ่มขยับพี่น้องราคาควายเพิ่มเริ่มขยับเนาะพี่น้องเนาะอ่ะเริ่มขยับเริ่มขยับอ่ะมาเอ้อมาแล้วบ่โอ้ขายดีแห้งห้อยแต่ว่าขายดีแห้งบ่โอ้ขายดีแห้งเพิ่นว่าอ่ะมาเบิ่งมาเบิ่งควายเผือกมาเปิดคลิปกับควายเผือกหน่อยบักผูน้อยควายเผือกโอ้ยพี่น้องเปิดจังไดลูกอันนี้ของเพิ่นบ่เปิดจังไดบาทครับครับผมหนึ่งหมื่นหนึ่งพันบักผูน้อยสายเผือกพี่น้องหนึ่งหมื่นหนึ่งพันพี่น้องบักเผือกน้อยเพิ่นเนี่ยหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเผือกน้อยเพิ่น
ไปตัวเดียว
<laughs> ตัวนี้ล่ะหนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยตัวนี้พี่น้องหนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยแม่สาวพี่น้องนี่แม่สาวพร้อมผสมนี่พี่น้องแม่สาวพร้อมผสมสูงอยู่ประมาณร้อยสามสิบห้าบวกตัวนี้หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยแม่บักใหญ่พี่น้องตัวนี้หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสองตัวเพิ่นพี่น้องฮะเบิ่งเบือกหน่อยเพิ่นหนึ่งหมื่นหนึ่งพันราคาพอต่อรองราคาเบาๆพี่น้องราคาไปตาเอาไปต่อยอดได้พี่น้องบักผู้น้อยตัวนี้ตัวนี้หนึ่งพันหนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยมานแล้วบ่ครับ
จังเด้อประมาณอยู่
โอ้บ่ <laughs> อ่ะ <laughs> ขออนุญาตเบอร์โทรครับผมศูนย์แปดแปดหนึ่งสองห้าศูนย์ศูนย์สามห้าพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองสิบเอ็ดห้าร้อยสิบเอ็ดซื่อๆเพิ่นเปิดไว้อ่ะขอบคุณหลายๆหมานครับผมอย่างต่อพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายเพิ่นกำลังต่อรองกันพี่น้องเพิ่นกำลังต่อรองกันทางนี้เนาะพี่น้องเนาะบรรยากาศคึกคักอีหลีเด้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายห้อยเอ้เป็นจังไดได้จังไดมา
นี่จั่งซี้ล่ะ
แม่ลูกบ่
เออ
แม่ลูกลูกแม่นั่นบ่นั่นบ่ลูกเพิ่นแม่นบ่
เออ
อ่าคือจังว่าขายดีคักมื้อนี้แม่นอยู่บ่
บ่ได้ขายบ่ได้
บ่ทันได้ขายบ่
เออ
คนคือมาหลายถึงห้อยเอ้คนมาจังไดพูดน่ะเอ้ยหรือเขาเจ้ามาเบิ่ง <laughs> มาเบิ่งซื่อๆบ่ขายเนาะห้อยเอเนาะโอ้บ่ซื้อเนาะเปิดจังไดโคมแม่ลูก
ว่าสามสองสามสอง
สามสอง แม่บักใหญ่พี่น้องเขายาวๆของห้อยเอเบิ่งกันนะเบิ่งลูกสาวเพิ่นลูกสาวงามนั่นบ่ลูกสาวเพิ่น
เออ
โอ้นั่นลูกสาวเพิ่นสามสิบสองเพิ่นอยากได้แม่วงเขาสูงร้อยประมาณร้อยสามสิบบวกพี่น้องประมาณนี้แม่เพิ่นนั่นลูกสาวเพิ่นสามสิบสองเพิ่นเปิดไว้พี่น้องอ่ะ อันนี้น้ำห้อยห้อยนั่นเพิ่นก็ถือไว้เพิ่นกำลังต่อรองกันอยู่ทางพุ่นนั่นบ่แม่นเบิดบ่
เออแม่น
แม่นเบิดเป็นหาตัวอ่ะเดี๋ยวให้เพิ่นต่อรองกันทางนั้นก่อนเอาคมนี่ก่อนเนาะห้อยนั้นเอาห้อยเอเนาะเอาขออนุญาตเบอร์โทร
โอ้ยหัวท้อก็ก็ตายก็เจียวเลยถาม
โอ้ว่าถ้าเอาน้ำห้อยนั้นเนาะแต่ว่าท่านอยากรบกวนเพิ่นเพิ่น <laughs> ขี่ ควายไปจังไดคือแตกตื่นทางนั้น <laughs> เพิ่นตื่นหยังเพิ่นตื่นขี่ควายทางเพิ่นเพิ่นตื่นขี่ควาย
ไปเอาขอเจ้าอีกสองร้อยเอา
อ่ะเพิ่นกำลังต่อรองกับห้อยนั่น <laughs>
ท่าน กูมันก็ไม่มีราคาที่บาทเรื่องของเรื่องก็สี่บาทน่ะ ขอเจ้าสักไป เออไปขอเจ้าสักสองร้อยน่ะ เอาขายขายขายไปก็ยากไป เออมามาขายแม่มรถคือกัน
ได้เท่าใดห้อยนั่น ได้ได้จักบาท
มาเอาเงินมาจำนะมันต้องเป็นการซื้อขายกัน โอ้ยนี่นะ
<laughs>
มันสบายใจนะเออจำจังน้อยยังเป็นการซื้อขายกัน เออจ้างมาเบิดรถก็ได้ไปตั้งเพจกันก็ได้ไป
ได้ได้จักบาทห้อยนั่น
โอ้ยหมื่นเจ็ดพันห้า
โอ้แม่สาวงามๆหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย
กินจอนกินจันมันได้ สองคนสามคนคนละสองหมื่นสามหมื่นพอเนาะ
<laughs>
โอ้
เออ
หมื่นเจ็ดพันห้า
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเพิ่นขายไปอุ้ย
สองหมื่น
ได้ควายไปเลี้ยงงามแท้ เอาไปเลี้ยงบ่ครับ โอ้งามควายงามเพิ่นพี่น้องหนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเพิ่นได้ไปพี่น้อง ควายน้อยงามของห้อยนั่นเพิ่นขายไปอัตลักษณ์ควายไทยได้เบิดพี่น้องตัวนี้สิบเจ็ดห้าร้อยเพิ่นเปิดไว้พี่น้องพูดอ่ะ สิบเจ็ดห้าร้อยเพิ่นได้กันเพิ่นขอกันอ่ะมาแล้วบ่พอ
มาแล้ว
มาหาซื้อบ่ครับ
เอาผมมาครับ
บ่หาซื้อ เออหาขายบักเมา <laughs> มันมันเนี่ยบ่ขายบักเมา มา
บ้านนี้ได้ขั้วจอยได้จาน
<laughs> ว่าได้ควายจ่อย
ไปเรื่อยวนไปเรื่อยๆแล้ว
โอ้ วนไปวนไป สีท่าล้านสบ่ห้อยเจียมห้อยเจียม <laughs> สีท่าล้าน <laughs> มันขี่ใส่มือหันนี่ <laughs> มาขออนุญาตลูกเพิ่น ขออนุญาตลูก แม่ลูกกันบ่นี่ โอ้แม่เดียวเนาะเหลือแม่เดียวเปิดจังไดลูกตัวนี้ สองเจ็ดแม่เดียวพี่น้องบ่ทันทองตัวบ่ทันทองแม่เดียวพี่น้องเขาเบิ่งวงเขาเพิ่นได้ลูกมาจักเท่าใดเด้อพี่น้องเพราะว่าเบิ่งแม่พันธุ์บักใหญ่พี่น้องสูงอยู่ประมาณร้อยสามสิบห้าบวกอ่าโตบักใหญ่สองเจ็ดเพิ่นเปิดไว้ห้องอ่างดีพี่น้องอ่างพุ่งสร้างอ่างค่ำเพิ่นว่าเบิ่งท้ายเพิ่นพี่น้องโตบักใหญ่สองเจ็ดเพิ่นเปิดไว้พี่น้องพูดน่ะโตบักใหญ่เด้พี่น้องตัวนี้ พูดน่ะสุดยอดเลยพี่น้องพูดน่ะโอ้พี่น้อง <laughs> เอาขออนุญาตเบอร์โทรลูก ศูนย์เก้าแปด หนึ่งแปดสอง สามแปดเก้าศูนย์บ่อ่าเพิ่นมาจากขอเหนือลูกชายมาจากขอเหนือเพิ่นได้ควายใหญ่มากพี่น้องสองเจ็ดเพิ่นเปิดไว้ใหญ่ของเพิ่นนี่พี่น้องพูดงามงาม แม่ขอกแม่ขายแม่พันธุ์บักใหญ่พี่น้องพูดอ่ะผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองต่อรองได้พี่น้องสองเจ็ดเพิ่นเปิดไว้พี่น้อง มันมาได้ลูกเด้ออ่ะยังต่อ ทางพี่กำลังต่อรองกัน โอ้ยควายหน่อยพี่น้องมาออกลูกอยู่นี่บ่นี่หน่อยอยู่พี่น้องของผู้ใดน้อนี่เนาะ มันมาออกลูกอยู่นี่บ่นี่หน่อยคักตัวนี้เอามาหาหอยพ่น หอยพ่นหมันมาซื้อหรือมาขาย
มาเด่นครับ
มาเล่นหอยหอยพ่นมาเล่นกับเป็น <laughs> โอ้บ่
มาเอากล้วยฝากเขามาตะวันเสาร์
บ่สนบ่แม่นี่คือมางามแต่ลูกเพิ่น
สวนอยู่แต่เพิ่นว่าหลายพูด
เพิ่นว่าเท่าไหร่เพิ่นว่าพอ
เพิ่นมาให้กันหาหมื่นกว่าแล้วบ่
อุ้ย
เจ้าท่านให้เพิ่นสี่หมื่นหาหนึ่งบัด
มันก็งามตัวลูกสาวเพิ่นงามงามลูกสาวสุดยอดเลยลูกสาวเพิ่นพี่น้องเบ้ยเพิ่นเปิดไว้เท่าไหร่ก็ครับนี่
ลูกงามมากลูก หาเจ็ด
ห้าเจ็ด ห้าเจ็ดเบิ่งมาเบิ่งวงเขาเพิ่นขออนุญาตถ่ายทำเด้อครับผม เบิ่งวงเขาเพิ่นปาดเบิ่งวงเขาเพิ่นคันห้อยพ่นมักนี่บ่ธรรมดาพี่น้องควายเบิ่งเขาเพิ่นปาดเปิดกว้างเขาเป็นว่าพี่น้องพูดอ่ะ เขาเป็นว่าห้าเจ็ดเพิ่นเปิดไว้เบิ่งโพนสร้างอ่างค่ำบักใหญ่พี่น้องพูดอ่ะโอ้ยเบิ่งโพนเพิ่นสูงอยู่ร้อยสี่สิบบืนใส่ร้อยสี่สิบได้พี่น้องพูดอ่ะบักใหญ่เลยควายแม่นี่พี่น้องห้อยเวียดกำลังสนใจสนไหม สวยไหม สวยเนาะแม่ลูกลูกสวย ยาวอาดลาดตนโตดีดีพี่น้องได้ก่อนห้อยพ่นบ่จักห้อยเวียดนี่ <laughs> ห้าสิบเจ็ดเพิ่นเปิดไว้พี่น้องห้าสิบเจ็ดลูกสาวงามงามพี่น้องพุ่นเบิ่งลูกสาวเพิ่นพี่น้องพุ่นอ่ะลูกสาวงามอีหลีพุ่นอ่ะ ลูกสาวงามห้าสิบเจ็ด อ้าว ห้าสิบเจ็ดเนาะครับเนาะ เพิ่นสะดวกให้เบอร์โทรเพิ่นเนาะ อ่ะขออนุญาตโอ้เพิ่นบ่มีเบอร์โทรเพิ่นมาจากไสเหรอ เพิ่นมาจากไสครับผม
มาจากเขมร
โอ้ครับเพิ่นแจ้วน้ำกันนี่โอ้มาน้ำฟาร์มใหญ่เพิ่นตัวนี้จักบาทครับนี่
สองหมื่นกว่าครับ
สองเท่าไหร่เหรอ
สองหมื่นสี่สิบห้าร้อย
สองหมื่นสี่พันห้าร้อย
ครับผม
สองหมื่นสี่พันห้าร้อยบักผูเนาะสายเหนือสายขุนเพิ่นมาจากคำเขื่อนแก้วฟาร์มฟาร์มดังฟาร์ม
อำนาจฟาร์ม
อำนาจฟาร์มจากคำเขื่อนแก้วพี่น้องโอ้ยสุดยอดศูนย์แปดหก
สองห้าสาม
สองห้าสาม
สองสามสองสาม
สองสามสองสามผู้ใดสนใจ
ยี่สิบสี่ชั่วโมง
บ่ได้ตัวนี้ก็เอาตัวใดก็ได้เนาะควายเพิ่นหลายอยู่ในของในฟาร์มเพิ่นเพิ่น
ไปขาท่านละ
อย่ารอไปขาคือคือหมอลำ <laughs> คือหมอลำเป็นบ่หมอลำบ่มาดอกสนามเฮา <laughs> อ้าวมันหมานได้ครับผม ตัวนี้ห้าสิบเจ็ดเพิ่นเปิดไว้เสียดายเพิ่นบ่มีเบอร์โทรเพิ่นมานํกันแหละพี่น้องจากคำเขื่อนแก้วนํกันงามๆลูกสาวงามๆห้าสิบเจ็ดแม่บักใหญ่หอยเวียดกำลังเร่งอยู่นี่มามาถามหอยเวียดเพิ่นเพิ่นกำลังมัก เพิ่นกำลังมักอยู่หอยเวียดเออติดต่ออำนาจฟาร์มก็ได้เนาะอ้าวได้มันหมานครับผม อู้หมานกันล่ะเพิ่นหมานกันแล้วอ่ะ ปาดเบิ่งเขาควายพี่น้องเขาเอิ้นเขาหยังปาดแม่บักใหญ่แม่ลูกเขาเขาเอิ้นเขาหยังเฮ้ยนี่เฮ้ยคือมาโคตรเด้เขา
เขาเขาปรับธรณี
เขาปากธรณีพี่น้องเบ้ย
หัวแม่มันครับ
แม่หมันว้ายแม่หมันจังไดมันได้ลูกแล้วท้าว <laughs> มันได้ลูกแล้วแม่หมันจังไดเฮ้ย นั่นได้ลูกมันลูกมันโอ้ยเซิงสามเดือนเอาต่อเบิ่งต่อเบิ่งเจ้าสิให้เพิ่นเล่าเท่าใด
คุณพ่อครับ
โอ้คุณพ่อโอ้อ่ะแม่ลูกเท่าใดครับ สี่สิบห้าแม่ลูกอุ้ยเบิ่งแม่เพิ่นพี่น้อง ปักธรณีแม่บักงามแม่เขาเบิ่งเขาพี่น้องแม่เพิ่นพี่น้องสี่สิบห้าเพิ่นเปิดไว้ท้องแล้วเด้ท้องสี่เดือนนี่เบิ่งลูกสะลูกสาวหรือลูกชายเดี๋ยวมาเบิ่งก่อนพี่น้องงามแล้วแต่ว่างามแล้วล่ะห้อยเวียดกำลังสนใจพี่น้อง ลูกชายเพิ่นตัวนี้ป๊าดเบิ่งถ่ายลูกชายเพิ่นพี่น้องตันจือลือ ลูกชายตันจือลือเลยพี่น้องพูดอ่ะแม่บักใหญ่ แม่เขาปักเท่านี้ท้องแล้วสี่เดือนแม่บักใหญ่เพิ่นเปิดไว้สี่สิบห้าพี่น้องพูดอ่ะสี่สิบห้าเพิ่นเปิดไว้พี่น้องเดี๋ยว มาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น
ให้ผมหลายคนนั้นอยู่
<laughs> แม่บักใหญ่อ่ะ สะดวกให้เบอร์โทรป่ะเนาะครับผม อ่ะ ศูนย์แปดเจ็ด หกสี่เจ็ด หกห้าหกสามแปดพี่น้องแม่บักใหญ่แม่ลูก สี่สิบห้าเพิ่นเปิดไว้พี่น้องอ่ะขอบคุณหลายๆหมาเด้อครับผม บ้านสว่างชาแนลพาพี่พาน้องมาเราชมบรรยากาศการซื้อการขายควายที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรคลิปแรกได้ประมาณนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะก็ฝากพี่ฝากน้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่พี่น้องเนาะอ่าขออนุญาตปิดคลิปขอให้พ่อแม่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างชาแนลจงมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆพี่น้องร่ำรวยด้วยเบิดหนีเบิดสีน้ำกันสวัสดี